สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแมวันนี้มาแปลกเลยนะคะวันนี้แอนจะพาคุณผู้ชมไปทริปแอดเวนเจอร์กันค่ะที่เรียกว่าแคววิลเลจโฮเทลจังหวัดกาญจนบุรีค่ะพร้อมจะลุยกันยังคะไปเลยค่ะ The <laughs> แม้จะเป็นโรงแรมแห่งแรกของเมืองการนะคะแต่ว่าที่ r ร v e วอร a แ Village Hotel แห่งนี้ก็ได้ดีไซน์บรรยากาศให้ออกแนว Jungle Resort ที่เข้ายุคเข้าสมัยมากๆเลยเลยคะ่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเขาจัดกิจกรรมกันแบบ Adventure บุกป,ป่าฟาดงมาให้ผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมผาดผลได้เล่นกันด้วยเลคะ่ะอย่างเช่นเจ้เจากิจกรรมขับรถ ATV ที่น้องแอนเขาลองอันนี้อยู่แล้วค่ะแหมแมนจริงๆเลยนะคะ และอีกหนึ่งกิจกรรมแนวผาดผลก็ต้องยกนิ้วให้กับการปีนหน้าผาซึ่งมีความสูงกว่า40เมตรทีเดียวเลยค่ะต้องบอกนะคะว่าทั้งเสียวทั้งตื่นเต้นซึ่งกิจกรรมแบบนี้ก็นับเป็นกิจกรรมเพื่อสุขภาพอีกรูปแบบหนึ่งค่ะต้องแอบกระซิบนิดน,นึงนะคะว่า1ชั่วโมงเนี่ยสามารถเผาผลาญได้หลายร้อยแคลอรี่เลยละคะ่ะ ชมเมืมอเ่อย<อ>จังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะที่นี่นอกจากจะมีกิจกรรมแอดเวนเจอร์แล้วเขายังมีสปาด้วยค่ะแต่สปาที่นี่ไม่ต้องใช้คนช่วยค่ะจะเป็นไงขอแอดไปเตรียมตัวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ร็อกว l l เล่ฮ t s สปริงที่นี่นะคะเขามีสปาแนวใหม่ที่ขอการันตีว่าเป็นที่แรกๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นั่นก็คือด r f i เ h หรือว่าแก๊งปลาหมอบำบัดค่ะปลาที่จะมาทำความสะอาดเท้าเรานี้ก็เป็นพันธุ์ที่ลาเฟียแก๊งสเตอร์นะคะซึ่งขั้นตอนการทำนี่ก็ง่ายมากเลยละค่ะเพียงแค่เราแช่เท้าลงไปในบ่อบปลาหมอบำบัดเจ้าปลาพันธุ์นี้ก็จะเข้ามาตอดหนังเท้าที่ตายออกแต่ว่าไม่ต้องกลัวเรื่องความเจ็บนะคะเพราะว่า ฟันของเจ้าปลาพันนี้เนี่ยไม่คมพอที่จะต่อหนังดีของคุณได้ค่ะดูท่าทางน้องแอนของเราจะมีความสูงนะคะแหมแช่ไปก็หัวเราะไปไม่ยอมขึ้นจากบ่อเลยและค่ะ น้ำแร่ร้อนท่ามกลางหุมเขาธรรมชาติค่ะน้ำแร่ที่นี่นะคะมีทั้งความสะอาดแถมอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากมายเลยแหละคะ่ะซึ่งก็ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะว่าปลอดภัยสามารถอาบหรือว่าแช่ได้100%เซตเต็มะคะ่ะแหมมาทริปรีก็ต้องบอกนะคะว่าได้ทั้งความสุขความสนุกแถมได้สุขภาพที่ดีติดหมาติดมือกลับบ้านไปด้วยและคะ่ะ อ่าตรงนี้เขาจะเป็นล็อกวอนเล่ฮอสปริงที่เปิดขึ้นมามีบ่อน้ําแร่ธรรมชาตินะคะหบ่อมีมีหบ่อบ่อน้ําแร่ธรรมดาเนี่ยน้ำร้อนเนี่ยสบ่ออีบ่อนี้เป็นบ่อธรรมดาอีบ่อนี้แหละบ่อปลาด็เรฟีซที่เจ๊กำลังจะเล่าเนี่ยแหละเป็นบ่อที่พิเศษสุดเลยคือปลาพวกนี้แรกๆเข้าไปก็ไม่กล้าลงไปนะคือเขาบอกมันเป็นปลาในตระกูลปลาหมอค่ะตระกูลปลาหมอเขาเรียกว่าทิราเปียแก๊งสเตอร์มันจะทำหน้าที่ในการแบบตอดตอดขาเราอะ กินแบบพวกเซลล์ที่มันตายแล้วอะค่ะจริงๆถ้าจะใช้มือก็ได้ใช่ไหมได้จริงๆเขาบอกลงได้ทั้งตัวแอนไม่กล้างแอนแมกม่ก้างก็เอาขาลงก่อนอะไร่งเง้ยเป็นพี่นี่ลงไปทั้งตัวเลยนะเนี่ยคือพอลงไม่จะดีละโอมาตายก่อนไมไม่ใช่คือหมายถึงว่ามันจะได้ลองลองดูไงเออแบบใหม่ใจเย็นๆวิ ขาลงไปก่อนใช่ไหมคะแต่แลวแลกกปลามันกลัวเรามันก็บ่ายหนีหมดพอสักครู่เนี่ยพออยู่ได้ระดับเนี่ยมันก็วิ่งบ่ายเข้ามาตอดแบบตอดตอแล้วมันจะขำคือปลามันชอบอาหารมาแล้วอะไรเงี้ยโอ้โหหรือมันก็ตอดง่ามนิ้วแต่จริงๆมันมันมันไม่มันไม่เจ็บนะแต่มันขำอ่ะมันจะเหมือนปกติเนี่ยะมันเหมือนเราเอามือมาจิ๊บ อย่างเงี้ยแล้วก็จ๊บจ oh. ุ๊ลุมลุมๆเลยอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าคุณผู้ชมคงสงสัยว่าแล้วความรู้สึกล่ะหลังจากที่คือเราเราได้ยินมาเยอะว่าแบบเท้าเราเป็นแบบนี้แล้วพอแช่เอากลับขึ้นมา เป็นยังไงแบบเนียนขึ้นแบบรู้สึกเท้าเราสะอาดขึ้นเพราะมันช่วยตอดพวกเซลล์อะเซลล์ที่มันตายแล้วพวกหนังเนี่ยในอันนรไปแล้วตรงตรงเนื้อที่หนาๆนาอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอตรงแบบไม่ไม่มันจะมีแบบเล็บเอมันจะมีขอบซอกงํามียวที่เวลาเราเท้าแห้งมันจะมีพวกเศษหนังที่ลอกมันลอกไม่หมดคือเวลาเวลาง่ามตามง่ามตามเท้ามุมมุมต่างๆที่เราเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะตอดให้แล้วแบบมันจะเคลื่อนจะรู้สึกว่า คลายเครียดดีดีมากอยากแอบเอากลับบ้านมาสักสิบตัวเห็นนั่งแอบหัวเราะอยู่คนเดียวเลยมันขำพี่เวลา<อ>คลเครียดไปนั่งให้มันต่อดนอารมณ์ดีมากนั่งหัวเราะกันทีกันน้ำร้อนบ่อน้ำแร่ธรรมชาติซึ่งพวกนี้น้ำแร่มันจะสะอาดเนี่ยค่ะมันอยู่ข้างใต้ดิน ก่อนที่มันจะขึ้นมาเนี่ยมันต้องผ่านการกรองของอชั้นดินชั้นหินชั้นทรายก่อนขึ้นมาดิละที่นี่ก็ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์บริการด้วยว่าเป็นน้าแร่ที่ปลอดภัยสามารถแช่ได้เพราะว่าน้ําแร่มนันมีหลายชนิดค่ะบางชนิดเนี่ยก็แช่ได้ไม่เป็นอันตรายแต่บางชนิดเนี่ยก็ต้องดูกันให้ดีๆก่อนร้อนไหมอะ 38องศาค่ะพี่ฟังด,ดูเหมือนอมไม่ร้อนอเพราะเอาขาลงไปเนแรกๆเนี่ยนะขาก็แดงๆแต่ว่ามันทนได้มันต้องค่อยๆปรับระดับค่ะต้องค่อยๆลงไปแต่แบบแช่แล้วเนี่ยรู้สึกสบายนะเอมอมันช่วยยังไงอ่ะเหมือนเราเคยอาบน้ําร้อนบางคนชอบอาบน้าร้อนเพราะว่ามันสบายร่างกายว่ามัเมื่อกี้เราเหนื่อยนะคะไปทํางานมาหนีเหนื่อยแล้วเราก็แบบพักผ่อนเวลาลงไปน้ําร้อนเนี่ยสักพักนึงมันก็จะแบบอุ่นๆแต่ใช่เลยนะเวลาเวลาแบบตามตามตามโรงแรมหรือสถานที่พักตากอากาศที่มันจะมีแบบเป็นจากรุชิพูที่เป็น เป็นคือมีระบบนวดเป็นระบบพ่นน้ำแล้วก็น้ำจะอุณหภูมิสูงหน่อยไปลงไปนอนมันจะคลายเครียดอันนี้เป็นน้ำแร่ธรรมชาติใช่แล้วเขาบางทีเขาก็จะมีการเปลี่ยนน้ำด้วยน้ำแร่ที่นี่ก็จะมีพวกแบบแร่ธาตุเยอะแยะค่ะโซเดียมค่ะมังกานีสอะไรต่างซึ่งพวกนี้มันมีส่วนในการช่วยแบบเรื่องรักษาผิวพรรณเราด้วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดเราให้ดีขึ้นมีระยะเวลาที่พอเหมาะไหมเอาไว้ไม่ไม่ควรจะยังไงเขาก็มีบอกค่ะว่าไม่ควรแช่นานเกิน30นาทีอยากแช่อยากแช่เกินหน้าอก เพราะถ้าแช่เกินหน้าอกเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเหงื่อเยอะ ห้ามมุดด้วยแล้วมือนห้าม,ามอะไรเงี้ยใช่ห้ามดำน้ำด้วยเพราะมันร้อนมากาแล้วแบบเหงื่อคือต้องดูแหละว่าเมื่อไหร่ที่เราเสียงเหงื่อเยอะเนี่ยต้องขึ้นละอ,อย่างคนที่เป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานความดันเนี่ยไม่ควรแช่เกิน20นาทีค่ะพราตั้งแต่ทางเข้าเนี่ยเห็นแล้วก็แบบว่าก,กับทีมงานเนี่ยโอ้โหกรี๊ดเลยอมทางเข้าน่ารักมากทางเข้าคือเขาจะทําอย่างเงี้ยสวยอ๋อตะกี้ที่เป็นต้นไม้ใช่เป็นแบบเหมือนซุ้มซุ้มเหมาะถ่ายรูปมากแล้วพอเข้าไปในโรงแรมเนี่ยเขาก็จะทำเป็นแบบจังเกิลร บรรยากาศของความเป็นธรรมชาติด้วยมีสระน้ําแต่ที่เขาก็มีน้ําตกไหลผ่านในใน,ในรีสอร์ทด้วยแล้วก็จะมีกิจกรรมแอดเวนเจอร์ในรีสอร์ทให้เราได,ได้เล่นกันออมีอะไรบ้างนะเมื่อกี้ที่ไปเมื่อกี้เห็นแอนขี่ ATV อ่ามีเมื่อกี้มีไต่หน้าผา40เมตรค่ะแล้วก็อันนี้นี่เป็นอะไการของพวนี่นกนกค่ะเจ้ตาตะวานเขาก็จะมีแบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาข้างในบรรยากาศแล้วก็จะแบบสนุกสนานแบบจังเกิลแบบปลาปลาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็มี มีเแคบ้านพักเออที่เป็นแพรริมริมนาวเหมงเงี้ยค่ะก็เรียกว่าไปแบบได้ทั้งครอบครัวเลยนะน้องๆเด็กๆไปว่ายน้ําไปแบบไปสวนสัตว์ไปเล่นกับสัตว์คพ่อแม่ศึกษาธรรมชาติใช่คราวนี้ไปก็สนุกมากเลยก็ต้องขอขอบคุณ r i รีว u วแ i Village ด้วยนะคะ